สวัสดีครับพี่น้องปองปายมื้อนี้พามาเก็บพริกครับปลูกไว้ต้นเดียวครับ กินเบิดปีเบิดชาติครับผม งามคักครับ ดกครับ ขึ้นสูงก็ผมแล้วครับ สูงก็คนปลูกแล้ว ผักนอกก็มีครับ ข่าก็มี ตะไคร้ก็มี ใบกะเพราก็มี สะระแหน่ก็มี โอ้ ดกครับ สูงกว่าคนปลูกอยู่เลยครับ สูงกว่าฮาวผ้าแล้ว ลูกดกขนาดครับ ลูก โอ้ เป่งๆเลยครับ โอ้ งามครับ มาอยู่ใต้เสาอยู่สองห้องนะครับ อยู่ห้องแรกนี่ครับปลูกต้นหนึ่งกันครับ สูงคือกันครับ งามคือกัน ลูกดกเด้อครับ ดกแฮงครับ